อันสตอม สี่หนึ่งสี่เจ็ด เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะครับก็ออกจากสถานีป้ายหยุดรถนวนครแล้วนะครับ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางลพบุรีครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งในช่วงเย็นของประจำวันนี้ด้วยนะครับไปแล้ว ตอนนี้ผมตอนนี้นะครับแอดมินอยู่หลังสถานีป้ายหยุดรถนวนครนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานนะครับ นี่ครับหลังป้ายหยุดรถนวนครครับเป็นโรงงานนะครับ อันสตอม สี่สองสองสาม เครื่องยนต์พิวสติ๊กนะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่งก็กำลังออกจากสถานีรถไฟป้ายหยุดรถนวนครแล้วนะครับ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางชุมทางแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ รถดีเซลรางคันนำหนึ่งสองห้าศูนย์ คันที่สองครับหนึ่งสองสี่เก้า คันที่สามครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่อะครับคันที่สองหนึ่งสองสี่เก้าอะครับ กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งศูนย์นะครับต้นทางจากบ้านตาคีจังหวัดนครสวรรค์ปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟรังสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งศูนย์ ในช่วงหัวค่ำของประจำวันนี้ด้วยนะครับไปแล้ว โอ้วุดนี้ชัดเลย Hitachi Hitachi สี่ห้าสองศูนย์ บพหห้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์ท้ายดีครับ ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับขณะนี้วิ่งผ่านวัดดอนเมืองแล้วก็กำลังวิ่งวิ่งผ่านสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งเก่าแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งแปด พหหนึ่งห้าหนึ่งสามสี่กับพหหนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันรถไฟขบวนที่สองศูนย์หนึ่งหกนะครับต้นทางจากชุมทางแก่งคอยบ้านปอกแป๊กจังหวัดสระบุรีปลายทางเข้าย่านพหลโยธินบางซื่อครับ ขณะนี้วิ่งผ่านวัดดอนเมืองแล้วก็กำลังวิ่งผ่านสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งเก่าแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับโอ้วันนี้ขบวนสองศูนย์หนึ่งหกโอ้โหวันนี้ได้หัวจาก Hitachi ทำขบวนเลยแฮะมาแปลกนะเนี่ย <laughs> ปกติจะเห็นแต่คุณปู่ จี เค ทำขบวนซะมากกว่าสำหรับขบวนสองศูนย์หนึ่งห้ากับสองศูนย์หนึ่งหกนะครับ มาแปลกเลยวันนี้ <laughs> ได้ Hitachi ทำขบวน